เอาเดี๋ยว
เอาเลย ไม่เจอแมงสาบ
แบบนี้มันคือแบบอะไรเนี่ยเป็นแบบพิเศษที่เขาทำขึ้นโดยเฉพาะ เพราะเราไม่
รางวัลกีวอลหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ว่ามีหลาย map หลาย map นะที่เราไม่ได้เข้าเล่นกันพวกแบบยู
เป็นไปได้นี่อาจจะเป็นแบบพิเศษสักแบบในนั้น
น่าเป็น map Guild Wars คลาสสิกว่าไอ้ที่ Guild Wars ใหม่อ่ะสีบลูอ่ะ
เดี๋ยวคุณโซเฟีย
เป็นไปได้
เพราะว่านั้นเราไม่เคยเข้าเจอไม่ไม่เคยเห็นไม่เคย
น่าอาจจะ
live stream เลยดูกันไง
ก็จริง ก็จริงเหมือนกัน โอเค ผมควรกลางแลนหรืออะไรไหมคือเราสู้แบบไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลย
มัน ต้องมาอยู่แถวเนี้ยมันต้องมาอยู่ตรงเนี้ยเพราะผมต้องลากลงมาข้างล่าง
โอเค
ต้องถอยด้านขวาก่อน
งั้นทุกคนแบบตรงนี้เนาะ
ทางซ้ายอ่ะ
เหมือนแวบๆว่ามันมี พวกกีกีเกิดด้วย
มีมีมีแต่ว่าบอสจะหายไปหรือเปล่า
แล้วพวกกิกี้นี่คือ มันต้องเปลี่ยนของกันปะ
ไม่รู้
ผมเป็นคนสอนถ้าพวกกิกี้มาตัวต้องเปลี่ยนของกันเป็นกันแสงวะไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อน
ยังไงก็ หรือไม่ก็วิธีหนึ่งก็คือ
แม่ อ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวมันจะเด้งมาตรงนี้อยู่ดีเว้ยเดี๋ยวมันจะเด้งมาตรงนี้อยู่ดี
มันจะ มันจะ warp มันจะ warp มามันจะ warp มา
งั้นถ้างั้นถ้าเกิดก็วิ่งมาตรงนี้เลยเนาะ
กดเลยกดเลย ใช่คุณต้องไปทางซ้ายครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไม
โอเคงั้นเอาเลยกัน พร้อมไหม
อืม อืม
skip เลยนะ
ไปคิดเลย
นี่เลย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมันตีนะ
มาถึงมาโดนเพิ่ม delay ก่อนเลยใช่ไหม
อู้เบา
โอ้ แต่ผมติดเดโมเหรอไม่ใช่
ติดสตันคนแน่
ตีเลยนะ
ตีอะไรตีเลย
เออกูโดนอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
พื้นพิษเจ็บ
คุณคิดแรงชะมัดคิดหนึ่ง
มันเป็นมัน
เคค่า
ไม่พื้นพิษอ่ะเหมือนเป็นเทลจัดปะ
ไม่ไม่ น่าจะน้ำอะ
คือผมโดน
อะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะกันต้องกันน้ำครับต้องกันน้ำน่าจะต้องกันน้ำลอย
เออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยพื้นน้ำรัวๆเลย
เออมันน้ำอ่ะโดนอะไรวะ
อ้าวกูตายห่าไม่ไหลวะอ้าวบอสหนี
อ่ะ เดี๋ยว
ไอ้ชุบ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 กิมมิกมากิมมิกมา <laughs>
อืม
ไอ้เหี้ยเจ็บชิบหาย
เราคือน้ำมันแรงอ่ะ ผมโดนสองแสนห้าน้ำขึ้นน้ำจากทีบัมอะ
ผมก็จะสองแสนห้า ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
โอ้โหไม่ได้อะติดสตันอะ
ต้องวางแรงคุณโชคต้องวางแรงต้องวางแรง เออ
ตายครับ
อย่างวะ <laughs>
อารานาหรือต้องกันแสงวะ
ถ้าอยู่กันแรง
ไม่กันน้ำครับ
กันน้ำกันน้ำ
ได้ ผมใส่ คาเดสโดนเบาลงเยอะ
น้ำ น้ำมาจากไหนวะ มีแต่น้ำกับวิญญาณ ได้เลยเนี่ย
สิ่งที่เรียกว่า ผ้าคลุม
มีการ์ดนี่ไงกันแจ็คฟอสไง
แต่นี่มันต้องกันแสงไง
ไม่ชัด
อ่าเนี่ยเนี่ยมันมีชื่อ skill เนี่ย Frost Field น่าจะเป็น skill นี่แหละที่แม่งโดนแรงชิบเป่ง Endure Storm Gust Poison Attack Strip Weapon Strip Helm Land Protector
เทท่าเบากว่ายุนเคียแบบ
Dispel Galvantain Acid
หลักพันน่ะ
Race Wild Stone Mac Pain
เทท่าโดนหลักพันน่ะแต่ไอ้ skill น้ำโดนหลักแสนเหี้ย
Immune Property Demonic เอ้ย Demonic Hell Judgment โอเค Demonic Hell Judgment Wild Deadly Curse Killing Aura มี Killing Aura มีเนี่ย Force Field เนี่ยแหละที่โดนหนักๆอ่ะเดี๋ยวลองกันน้ำดู
ต้องวางเลนต้องวางเลน
เดี๋ยววาง land เดี๋ยวกันน้ำอ่ะแล้ววาง land น่าจะ work รออีกรอบเนาะ
แต่ว่าจุดที่บอสมอนเกิดเมื่อกี้อยู่ซ้ายไหนดีกว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าปะ หรืออยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว เพราะมอนมันเกิดสี่ทิศใช่ปะ
ใช่มันเกิดตรงกลางสี่ทิศอ่ะ
งั้นก็อยู่ซ้ายบนดีกว่าปะ
อยู่จุดเดียวไปอ่ะนะ
อ่า
อยู่มุมก็ดีนะ
ผมไม่แน่ใจว่าต้องตีมอนให้หมดก่อนหรือเปล่าไงประเด็น
ต้องตีครับมันจะเกิดเรื่อยๆมันต้องตี
ไม่มันต้องตีให้หมดหรือเปล่าไม่งั้นถ้าตีไม่หมดจะโดนอะไรอันนี้คือที่สงสัย
ให้ไหนเดี๋ยวเราค่อยกระโดดเอา
อย่างที่ตีไม่หมดมันก็ไม่โดนอะไรนะ
เออเดี๋ยวรอดู
มาใหม่
เดี๋ยวซ้ายบนนะจะไปอยู่ซ้ายบนนะงั้นผมไม่ต้องเดินละ เอาเลยครับ
ลุย แลนปุ่มไหนวะ โอเค เอฟ แปด เอฟ แปดเอฟ
มีเกมนี้ป่ะ
แปดเอฟ แปด มีมีเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คแล้ว <laughs> ลุย
มีมี blue gem หรือเปล่า
มี
yellow gem blue gem
มีมีมี
เปิดร้อยครับ
หนึ่ง สองสาม
ไม่ไหลหลอกเลย
โอเคผมทำอะไรไม่ได้นะ
โอ้โหไม่กัน ไอ้สัตว์เอ้ยตายเทท่าแทน
นอน
อ๋อฉันโดน stun
พอไม่กันแล้วเทสท่าแรงเลยเหรอ
เออไม่กันแล้วเทท่าคือตายเลย
เดี๋ยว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 นก
เห็นท่า
มิสเตอร์ทีมเราแล้ว
เดี๋ยวมึงวิ่งเร็วไปในกิ่งเสาห้าเลยมึง
เฮ้ยมันมายังไงอะมันเดินผ่านคุณมาได้ไง
ยังไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องทำอะไรไม่ได้
ใครคิดจังเลยวะเนี่ยอ่า
ยังไม่ทันได้ตีอะไรเลย <laughs> คนเคลือบอยู่ไหน
มันเคลือบนอนเป็นผักอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
นี่เห็นไหม นอนเป็นผักอยู่กับผมเนี่ย
โค้ด
ดูของเราการ์ดมา
โอเคเรียบร้อยละเรียบร้อยละ
ได้
ผมไม่ปลดอาวุธเด้อไปไป
ได้การ์ด
โดนไปแล้วกดอาวุธอ่ะ
แล้วโดนอะไรเนี่ยเนี่ย
นอน
อันนี้โดนน้ำแต่เมื่อกี้โดนอะไรวะ
ไอ้เชี่ยพอกูกันไรพลาดกูโดนน้ำเจ็บที่ไหนกูโดนพิษอ่ะ
โดน
คุณโซเฟียกันน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่น่าจะฮิวไป
ไม่ใช่เหี่ยว
ห้าเสียง
เออ
อ๋อไปกันน้ำไม่ตายโดนสองโดนแสนยังไม่เจ็บ กูดินตายอยู่ซ้ายบนไปขวาบน คือแมวกำลังจะตายห่า
เนี่ยโดนอีกแล้วโดนอะไรไม่รู้อะสามแสน
กันน้ำ
น้ำ
กันน้ำเจ็ดห้านะ
skill skill สาดน้ำอ่ะเออคุณคุณ
ไม่
ผมกันน้ำเก้าสิบ
ไม่พอต้องเก้าสิบว่ะ
โอ้เจ็บที่ตายคุณลินโดนอีกเก้าสองล้าน
เหี้ย
ชุบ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 
มันตีไม่โดน
กีกีเกิด
เราเคยเดี๋ยว
โอ้โหแล้วคือผมไม่ได้ใส่กันแล้วกีกีตีแรงมาก แล้วมันมีแจ็ค
อ๋อ
เอ
ฟอสด้วย
ไม่เห็นมันต้องเตรียมป้องกันไอ้พวกนี้มันมีไซคิก
อ
อ๋อทำอะไรไม่ได้เลยงงมากเลย
มันมีท่าแปลกๆอ่ะมันมันพวกนี้ใส่ขิงมืดเหรอ บอสมันกลับมาแล้ว
เอ้ย
แล้วมันก็แบ็คเพนอยู่
แบ็คเพนอีกสัก อ้า
โอ้ยติดสตัน
เลยสามแสน
โอ้ไอ้เหี้ยหมวกโดนปลดตอนไหนวะ
แม็กเพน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 ตอนนี้แม็กเพน
เศรษฐกิจมันมอไทยโลของ
Lightning Judgment กูดูดาเมจใครใด
อึ๊บ เอ่อ
ดีกว่าไหม
Lightning Judgment เหรอวะ น้ำเหรอ
ตื่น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 
ลมเหรอ
ไม่รู้แต่ว่ามอแฟนนี่กันไปหน่อย
แสงเหรอแสงไม่ใช่
น่าจะแมว
Lightning Judgment น่ะ มันบอกว่าได้สถานะ
ลมดิ
โดน Lightning Judgment แรงขึ้น
ไลนิ่ง จัน ฟอสฟิล
ไปไปเจ้าแมว
ไม่ได้ดิติด
เออ
เอ้า
เออนี่ไงไลนิ่งจัดเมนต์หรือเปล่า
หมดเวลา
ไม่ดี
อโดรมัสต่างหากล่ะ
แทงแทนไหม
อะ
อโดรมัสต่างหาก
ผมแทงน่าจะดีกว่านะ
วี
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตานี่เกิดอะไรขึ้น
ได้ไงคุณภูมิ ถ้าคุณแทงแล้วใคร damage
มันคืออโดรมัส
ไปไปกลับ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 
นอกจากคุณที่เป็นคนตีแล้วไม่มีใครตีเลยนะ
คือผมนึกถึงสิ่งเนี้ย
อืม
<laughs> ผมนึกถึงสิ่งเนี้ย เอาอีกที
ไม่ใส่ ใส่แต่สิ่งเนี้ยนะ
เนี่ย เนี่ยผมนึกถึงสิ่งเนี้ยถ้าเกิดคุณดูเนี่ยใส่คู่กับ
ไม่น่ามันมันมีกันน้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันพิษห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ละ
กับ กับ ใช่ผมสงสัยผมสงสัยตั้งแต่ที่แม่งออกอะ <laughs> ทำไมมันกันน้ำกับกันพิษ
ใช่ละ
อะไรวะ
มัฟ
ทำไม
เออต้อง
ม็อบเนี้ยใส่
ต้องกันน้ำกันพิษอ่ะ
ใส่ใส่คู่กับรองเท้ามันอะไททัลชูมันกันน้ำกับกันพิษห้าสิบเปอร์ครับ เออ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า
ฮะ
โดนพิษเจ็บอยู่
เนี่ย ม็อบเนี้ยม็อบกับรองเท้ามันอะก็สงสัยมานานแล้วมันออกของมาเพื่ออะไรที่มันกันน้ำกันพิษ เออ อ่ะโอเคไปจบกันเถอะ
อืมตัว
มา
ผม
อันนี้คือของดันอะไร
อันนี้เราเละตั้งแต่รอบสองเลย
ของดันเนี่ยผมลงทุนเอาเศษสิบอันมาเปิดให้คุณดูโดยเฉพาะ
อาจจะใช่ก็ได้
อืมอืม เพราะว่ากัน
ของดันมันใช่ไหม
เพราะว่ากันพิษน่าจะพอไอ้นี่มั้ง
กันพิษกันน้ำ
ลูกน้องเกิดอะ
ก็บอกเลยลูกน้องเกิดต้องสลับของกัน
อาจจะเป็นเช่นนั้นด้วยก็ได้
ไปไปผมผมเลิกนะไป
อืม
ผมมีการแข็งอะ มีกรีซใช่ไหม
มีครับ
เออ
สรุปดินมันกันบอสป่ะคุณชิน
กันบอสสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่คู่กับน้ำแข็งมันได้กันอีกสิบเปอร์เซ็นต์ มังกรลิเกลคิดว่าใช้ลิกฟีดแล้วเปลืองที่นี่เปลืองกว่าให้จะสู้กับบอสแล้วซื้อไม่หาละ
นะกิมมิกเกือบสามเลยนะสุดยอด
โอ้
โอ้
อีกประมาณ
ห้าเก้าแปด
สี่กิมมิค
จะบอก
ครึ่งแล้วนะ
อีกประมาณครึ่งนึงก็ผ่านก็ยังไม่เห็นภาพเลยเพี่ย
ถอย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 
เฮ้ยถ้ายืนไหวผมว่าทันนะ
เฮ้ย
สบายสบาย
ถอย
ยืน ต้องไปทำของ ต้องกันพิษกันน้ำมั้งแต่ไม่รู้ว่า ยังไงวะ เกลียดมัฟก็โดนเทท่าทีจะตายฮะ
ไออาร์มไลท์
แมงทองวะ
คุ้ม
แมงทองอะไร อ๋อลืม
ใส่แมงทองนะ
ไม่ใส่ครับ หลังๆบอสมันใส่แมงทองไม่ได้แล้วอะ
คุยกับเนี่ยคุยกับเอบีซีด้วยนะ
เริ่มมามันก็ พื้น นี่ละ
มีด้วยเหรอไอตัวเนี้ย
คุยคุยเดี๋ยวคุยเอบีซีนะครับผมตัวผ่าน
ได้ดิ
quest
เริ่มมาน้ำเขียวเลย
ตัวผ่าน quest นี้ด้วย
ไปหาละ
อย่าลืมกดคูณแล้วส่งเฟซได้เลยนะครับครบสี่วันละ
ใช่เขาเสียละ
คุณภูมิ ลงดันใหม่เลยปะ
ลองส่ง